คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวน หรือแนะนำให้เล่นการพนันก่อนรับชม อาแคมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดความบันเทิงและคลิปสนุกๆนะครับ
วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Mochimon นะครับผมของค่าย Pragmatic Play นะทุกคนเกมนี้พี่เปียวเขาขอมาก็ เดี๋ยวจัดให้แบบจุ้มจุ้มชุ่มชุ่มนุ่มๆอะไรของกูเนี่ย ไม่ใช่นะครับผมเกมนี้นะครับผมเกมนี้จะคล้ายกับซูก้ารันเลยนะถ้าสมมติเราซื้อ feature ไปแล้วนะครับผมแล้ว feature เข้าอีกนะเราจะได้ spin เพิ่มอีก10 spin เลยนะครับผมจากยอดที่จาก spin ที่เราซื้อเลยนะครับผม มาเดี๋ยวผมขอเล่นแบบเบาๆไปก่อนแล้ว เบาๆไปก่อนเดี๋ยวมันจะตื่นเต้น เปิดมาจะได้ตึงๆกันหน่อยนะครับเกมนี้ Mochimon เกมลูกรักอาเปียวนะครับ bet 7ยับไม่ใช่ เจ็ด bet 75 บาทครับไป จริงๆมันต้องไหลนอกก่อนปะวะ <laughs> จริงๆมันต้องไหลนอกก่อนไหมวะ แล้วดูลาย มาแบบนี้แคมก็แห้งกันดิ แล้วลายมาแบบนี้โอ้โหมอบไปเนี่ยท้ายพายุเหอะ ขอเป็นอะไรก็ได้ที่มันเป็นท้ายพายุอ่ะที่ไม่ใช่ท้ายภาระ โอ้โห scatter มาหน่อยดิเพื่อน scatter เองจะมาแค่สองเองจะมาแค่ตัวเดียวไม่ได้นะ ไม่เฟี้ยวฟ้าวนะโอ้ยมา4ตัวทุกตัวเลย ไม้แรกเปิดมา น้ำตาจะไหล ไม้แรกเปิดมาน้ำตาจะไหล645 บาท เกมนี้ ท่านได้แต่ใดมา เกมนี้ท่านได้แต่ใดมา ไปเป็น60ไป เผื่อเขาฟรี เกมนี้ท่านได้แต่ใดมา โอ้แล้วดูดิ ดูดิ ดูมันทำดิ สวยครับสวยครับ82 80 60 78จริงๆจริงๆเมื่อกี้มันจบไวมากเลยอะ <laughs> ตดจะไม่ทันหายเหม็นเลยอะทำไมมันจบไวจังวะ เกม Mochimon นะครับผมของค่าย Pragmatic Play นะ มาดีแล้วมันมาแล้วไง แล้วมันมาแล้วไง หมี มีหมีมีหมูมีหมา หมู scatter อุ้ยหมีมา จะพาไปหาหมูแล้วหมูมา หมาหมูหมูหมีหมาอะไรงูเนี่ย <laughs> โอ้โหพูดสลิ้นพันกันเลย ไปเรื่อยครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถ้าของแท้มันจะเข้าฟรีเองเข้าใจปะ นี่ ผมว่า เล่นน้อยคอยนานว่ะ ซัดแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะ ผมว่า bet ร้อยไหลนอกเนี่ยน่าจะเฟี้ยวอยู่โอ้โห ตัวสีชมพูไม่มาเฉย คือไอตัวที่มีปีกอะตัวใหญ่ๆอะคือจะเป็นตัวที่แพงที่สุดนะเห็นปะ ลายก็ตามนี้เลยนะครับผมเกมนี้ของค่าย PP นะ ลายมันจะได้แบบตึงๆเต็มคาราเบลหน่อย แต่ลายไม่ค่อยเฟี้ยวเลย ต้องกอรัว กอรัว bet ร้อยมาดิ ก็มาดิครับ อุ้ย อุ้ย มีเสียงหัวเราะแบบนี้ น่ากลัวนะ ไม่ใช่คนดีใจนะมันน่ากลัวว่ะ หมีไปอะหมีมา ไอ้น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องอาแคมไม่ใช่อาแคมไปด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมหรือว่ากด Subscribe เนี่ยก็ฝากกันด้วยนะครับผมมา ตึงๆก็ใครอยากให้อาแคมไปเล่นเกมไหนค่ายไหนเนี่ยขอมาได้เลยนะครับเดี๋ยวอาแคมไปเล่นให้นะ bet ร้อย bet ร้อยคอยนานปะวะ bet ร้อยจะคอยนานไปปะ เอาจริงนะ ผมว่าเราต้องเล่นประมาณ ซื้อไปก่อนแบบเอาเลิกเอาใช้ก่อน 3,000 บาทครับ scatter 3ตัวไป10 spin ไป ขอมาก็จะให้คำตามคำขอโอ้ โหลาย แรกแทบจะไม่มา ลายแรกแทบจะไม่มานะผู้ชมมาดิ เอาหน่อยเหอะ โอ้แล้วดูลายดิ อุ้ย สวยครับ โอ้ ผมรู้สึกว่ามันแห้งๆไงไม่รู้ว่าเกมเนี้ย <laughs> ผมรู้สึกว่ามันแห้งๆไงไม่รู้ว่าเกมเนี้ยผมซื้อไป 3,000 นะเพื่อน ผมซื้อไป 3,000 นะ ผมไม่ได้ซื้อ300นะ แล้วมันมาดิโอ้โหน้ำตาจะไหล scatter มาทีเดียว2ตัวก็น่าจะเวอร์ไป ที่ซื้อไป 3,000 ได้มา300อะไรวะเนี้ย อะไรของกูวะเนี่ย อะไรของผมเนี่ยไปเลยไปดิเอาหน่อย bet 60ดิ ถ้าไม่ได้ก็วัดไปเลย ถ้าไม่ได้ก็ต้องวัดแล้วแหละ อุ้ย scatter 2ตัว มาหาป๊าป๊ามันเหรอวะเนี่ย เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ เอาหน่อยครับ เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ เอาหน่อยครับเอาหน่อยดิ เห็นลายแล้วท้อแท้ว่ะ ดูดิท่านผู้ชมดูลายดิ ลายอะไรของกูวะเนี่ย โห Mochimon หนักเกิน มันหนักเกินไปอันเนี้ย โอ้ยลายที่อะไรเนี่ย เอาจริงดิ โอ้แห้งว่ะ เฮีย เป็น60ผมว่าผมไม่ไหวแล้วว่ะ สงสัยมันต้องวัดโหมันขำใส่ผมด้วย มันขำใส่ผมด้วยว่ะผมว่าผมต้องมัดวัดนั่นแหละ จะได้รู้เลยใครหมูใครจ่าไปวัดเลย ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วนะครับ คลิปจะจบเวลาประมาณไหน ผมก็วัดให้หมดอะมาดิ มาดิไอ้น้องสวยครับ โอ้โห ลายนี้ท่านได้แต่ลายมาอุ้ยไม่ลง โอ้โหลายไม่ลงเลยว่ะหงุดหงิดว่ะ หงุดหงิดว่ะเกมเนี้ย แม่งเกินไปอะ อะไรวะ ก็เอาไปพิจารณาแล้วกันนะครับผมว่ามันน่าเล่นไหม นะครับ ผมมาเล่นให้แล้วนะทุนประมาณ 27K ประมาณโดยประมาณนะ แต่ไม่รู้นะอาจจะมาท้ายพายุก็ได้นะครับแต่ตามยากครับตามยาก เราซื้อ bet 100ลายคูณยังไม่มาเลยเว้ย scatter มา2ตัว scatter ต้องมา3ตัวเพื่อให้ผมได้ไปต่อ แล้วผมซื้อ 10,000 ได้มา200ดี ดีเหมือนกัน จะได้รู้นะครับ เกมนี้ก็ เอาไปพิจารณาแล้วกันนะฮะ เอาไปพิจารณาแล้วกันนะครับผมว่าสมควรที่จะเล่นมันไหมนะครับ หนักหนักอาการหนัก จริงๆไหลนอกไปเรื่อยๆก็ได้อยู่แหละคิดว่านะ กลัวว่ามันจะช้าซื้อดีกว่าผมไม่ชอบอะไรแบบ ช้าๆตามนั้นแหละเกมแบบ ท้อแท้เลยอ่ะ คือคูณแทบแบบน้อยมากๆมากของมากมากๆเว้ย คือแทบไม่มีลายแบบแพงๆเลยอ่ะ โอ้ ผมว่าพอดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเล่นไม่จบด้วยนะครับไม่ไหว ไม่พอ เพราะว่าคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาแคมไม่ใช่อาเค็มไปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับผมรอติดตามกันได้เลยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ